สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่ะ แล้ววันนี้ เราจะมาดูลุงทำกับข้าวกันนะครับผม ดูว่าวันนี้ลุงจะทำอะไรกินนะฮะ นี่ วันนี้เราจะแบบครัวบ้านๆนะฮะ นี่เป็นไง เชฟบ้านนาของเรา <laughs> นาจริงๆทุกคนมีทั้งนาทั้งไร่แถวนี้ <laughs> ไม่รู้จะได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าไม่ได้ต่อไมค์เนาะ อ่ะ มาดูลุงทำกันดีกว่านะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเมนูอะไรนะ เราดูไปเรื่อยๆนะฮะ หืม ยังก็
ก็จะถ่าย
นี่ไง
บ่ ลุงจะถ่ายหื้อ
เออ ลุงทำไปเลย เห็นไหม กระเทียม ใส่พริกก่อน <coughs> ยังไม่ได้ดังไฟเลย
ตกเล็กน้อย
โอ้ ครัวบ้านๆก็ใส่เตาถ่านหน่อยหนึ่งกะ <laughs>
มันบ่ต้องเตาถ่าน
นี่ก็ต้องคือควันแนว
ถ่านบ่
หืม
ถ่านบ่บ่
บ่ได้บุไว้บ่
บ่
นี่ได้ละ กระเทียมทุกคน
ทำมือเดียวนะ ลอง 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 ลองมือเดียวนะ
มันดังไฟแท้ โอ้ เดี๋ยวตัดเอาก็ส่วงดังไฟนะ เพียดังไฟบ่ติดเอีย
<laughs>
นี่เดี๋ยวไม่เชื่อกันนะว่าครัวบ้านๆจริงๆนะครับ นี่บ้านจริงๆ
โหลนบ่
นี่แหละลุง ธรรมชาติ นี่ฮะ โอ้ ใช้ยางจุดเลยกลัวเสียหน้านะครับผม
เป็นอย่างนี้เท่านั้นเนาะนี่ อะไรกับมัน
อดีตทหารพรานแท้เนาะลอ กลัวดังไฟบ่ติดเนาะลอ
เออ ในป่าก็ยางเลยเนาะ ฝนตกข้าสะมาบ่ใส่ยางนะ มันหนึ่งมันหนึ่งไว้ก็ได้ แต่คงคงคงอยู่
ใครฟังไม่ออกคำไหน ทักมาถามได้นะทุกคน
นี่ให้เจ้าของสวนอีบิวเอง
ลืมบอกนี่แหละฮะ เจ้าของสวนเอบิวนะครับผม
นี่ดูต้นมันปีเดียวนี่
ไหน
ปลูกมันติดบ้านเลยเนี่ย
นี่ฮะ ต้นเอบิว เพิ่งปีเดียวยังไม่ออกลูก ยังบอกหน่วยบ่ต้นนี้
กำลังติดดอก
กำลังติดดอกนะ เป็นปีแรกเหมือนกันนะต้นนี้
อืม ปีครึ่งเนี่ย
เดี๋ยวว่างๆจะพาไปถ่ายสวนนะฮะ รอสุกเยอะๆก่อน
ไปเยอะโอ้
เนี่ยที่กล้องไม่นิ่งไม่ใช่แล้วนะ มดกัดนะทุกคน
จัดหมดหัว
นี่กำลังทำข้าวเที่ยงกินกันนะฮะ พริกขี้หนูเลยนะทุกคน ด้านหลังนี่เป็นสวนเอบิวนะครับ ถ้าคลิปมันยาวไม่พอเดี๋ยวเดินไปถ่ายสวนเอบิวให้ดูก่อนนะฮะ มีอย่างเดียวก่อนในสวนมาแน่อย่างก่อน
นี่เนเวอร์
น้อยหน่าไดเวอร์
เนเวอร์
เออ เนเวอร์
ไยคิตตัน
ลำไยคิตตัน นี่ต้นอยู่นี่นะฮะ เห็นกันไหมฮะ
ฝรั่งกะ
ฮะ
เขาก็
ฝรั่งไหนมาเผาดูบ้านเขา
แตงโมเขาของปองซื่อ
ฝรั่งหงเปาซื่อนะฮะ ชื่อพันธุ์แปลกๆหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ลุงเขาเตรียมของอยู่ ไม่มีอะไรเราก็ทำไปนะฮะ <laughs> นี่มีพริกกับกระเทียมนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆผักบุ้งไปไหนไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นผัดผักบุ้งแหละ <laughs> กินง่ายๆนะฮะ บ้านสวนของแท้นะฮะ นี่
ไก่เตี้ยมันเดินไก่เตี้ยนี่ไป
นี่นี่นี่ โอ้ มีไก่น้อยให้ดู นี่ไปนู่นละ ไก่แจ้นะฮะ
แจ้แท้ๆ บ่
เลี้ยงทำไมก็ไม่รู้ กินก็ไม่ได้นะฮะ
ก็ตายลงในข้า
ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะฮะ ไมค์ก็ไม่ได้เอามา
พากาแฟ
ฮะ
กาแฟ
ขากาแฟด้วย
เนาะผมมาขายเราต้องซื้อเนาะ
บ่ซื้อบ่ได้เดี๋ยวเขาบ่มา <laughs> มันอยู่กลางไร่กลางสวนนะทุกคน
ไม่หาข้าว
มีรถอะไรมาขายก็ต้องซื้อล่อเขาไว้ให้เข้ามาบ่อยๆนะฮะ
อด
<laughs> เดี๋ยวอดนะฮะ ไม่ค่อยมีบ้านคนนะ มีแต่ไร่แต่สวนนะฮะ
มาเจมาเร็ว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 
เนี่ย
มาเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
มัวแต่ไปเกลี่ยไก่ไปละ
มาเร็วเร็วไปบ้านหรอกมาเร็วเร็วเร็วเอา ไปสองแก้วแล้ว เอา เร็ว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 
นี่
มาเถอะมาเถอะดำมาเถอะ
มาแล้วทุกคน นู่นนู่นมานู่นอีก2ตัวนะฮะ
มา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  เร็วเร็วเร็วเจเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว
เดี๋ยวตัดสักครู่นะไปจ่ายค่ากาแฟเขาก่อนนะฮะนี่ไง
เร็ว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  เร็ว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 
มีไก่แจ้ด้วยนะฮะ มาเร็วๆเยอะรีบพัดลุงจะเที่ยงแล้ว
อ้าวยังบ่ใครบ่ติดเลย
<laughs> นี่ สวยไหม นี่ไก่น้อย <laughs>
เป็นคนมาหาชื่อเหรอใช่เหรอ ไอ้สวยงามมั้ง
ลุงแกบอกว่าไก่สวยงามเนี่ยยังไม่เห็นความสวยของมันเลยนะครับตอนนี้ <laughs> นี่อันนี้ เพิ่งออกได้ไม่ถึงเดือนฮะ นี่ กินอาหารทุกคลิปก็เบื่อนะทุกคน ถ่ายทำอย่างอื่นบ้างนะฮะ มาแล้วทุกคนน้ำมันลงกระทะแล้ว <coughs> คลิปน่าจะนานหน่อยทุกคนคงจะไม่ได้เห็นสวนเอบิวแล้ว <laughs> มันมีซุกเดี๋ยวนี้นะลุง
มี
เดี๋ยวว่างเราลงไปถ่ายสวนเอบิวเดี๋ยวจะหาลูกสุกๆกินให้ดูนะฮะ รอวันเอาขาตั้งกล้องมาก่อนนะฮะ
มันนี่ซุกหลายอยู่
มาแน่เนเวอร์
นี่หน่อยนี่กระดำ
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนไม่เคยกินมากันนะครับผม
นี่หน่อยนี่เวอร์นี่หน่อยนี่เวอร์
น้อยหน่านี่เวอร์ นะฮะ
นี่หน่อยนี่เวอร์ประเทศอิสราเอล
แถวบ้านผมเรียกมานี่ <laughs> นี่ จะผัดไปให้ลุง
พัฒนามันแห้งมาประคบเนี่ยเหรอ
อ๋อ เอาให้แฮมมา
แบบให้มันกับหอมก็คิว
นี่ ถ่ายใกล้ๆหน่อยนะฮะ ถ่ายไกลไม่ได้ลุงเดี๋ยวเห็นหน้าลุงเขินนะฮะ <laughs> นะเดี๋ยวถ่ายบ่อยๆกระชินลุง
บ่อยอบตมาดูสวนเขามาดูสวนเขาถ่ายนี่เนี่ย
แต่ลุงไม่ได้ออกกล้องกับเขาดู
มันบอกอ๋อมันไปออกหู
ไปแอบออกกับเขาฮะ ฮะ อย่าใส่น้ำปลาเลยบ่
มันดูหอมหลวงพ่ออีก
มันบ่ฟู่เลยวันนี้ พี่นี่ ตามไป
มันป่าน้อยกันหน่อย
นี่ไงผักบุ้งทุกคนดูนี่ นะฮะ
หอมกระ
หอมใช้ได้ทุกคน
เดี๋ยวใส่น้ำตาลเดี๋ยวหอม
เดี๋ยวเอาถุงเก็บกลิ่นส่งไปให้นะฮะทุกคน <laughs>
เดี๋ยวนี้รถมองมัน
เสียงเบาต้องขอโทษด้วยนะไม่ได้ ติดไมค์มานะฮะ โอ้
เอ้ยมันเป็นเนื้อใส่ก็ดี
มีอะไรก็โยนใส่เตาหมดนะเมื่อกี้ ไม่รู้มันไหม้หรือเปล่า <laughs> อ๋อนี่ครับผมผัดมาม่า มื้อเที่ยงนะมื้อเที่ยง
รสดีรสดักกันแล้วเนาะ รสดีรสดักกัน
ใส่ชูรสก่อนเนี่ย
ใส่ซะ
เออ บ่ใส่บ่ได้ มันจะบ่นัวเนาะ
เนี่ย ทอดไม่ใส่เย็นๆ นี่ไปไหนมีเวลาไม่เหมือน
อืม
มันฮ้อนครับ
น้ำมาจากไหนล่ะ
ผักบุ้ง
มีน้ำเลยลุง สดน้ำ สุกแล้วแหละ ผักบุ้งอะสุกแล้ว มาม่าก็สุกแล้ว
นะก็ ยินพอสุกแล้ว เดี๋ยวเดือดคลักแคลัก
อย่าเพิ่งรีบสุกนะลุง ลุงเขาจะปรุงโชว์อีกนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ มาแล้ว ทีเด็ดฮะ ผงนัว <laughs> เฮ้ย มาใส่ไข่ทีหลังนะลุง มันเป็นสูตรของลุง ไหนไข่ลุง
ว่าแบบนี้หรอก สามหน่วยต้องไปผืนเนี่ย
เนี่ย มีไข่กี่โมงนี่ยังบ่เห็นไข่เลยนะลุง
ฮะ เนี่ยนี่ ขาวดูไปเล่นเนี่ย มันยังเนี่ย
เอาแบบนี้
ไข่ เออ หันออก นี่หันยังไข่อะ
เอา
แบบเจาะแจ๊ะ เอาแบบเจาะแจ๊ะ
<laughs>
อันที่ป่นอยู่ไหนวะ
เห็นไหนพริกป่นนะ
นี่เนาะ นี่เนาะ
นี่พริกมาม่าเจ๊กัน
มาม่านี่เนี่ย ไข่นี่เนี่ย
ใส่ไปพริกมาม่านะฮะ ใส่แต่พริกนะฮะ นู้บ่ได้ใส่รสดีก็ใส่พริกมาม่าไปเลยก็ได้
ไม่ได้คิว ใส่นี่เนี่ย นี่
ใส่พริก ใส่พริกขี้หนูแล้วก็ใส่พริกป่นแหม
ใส่เพราะมันหอมๆ นี่ครับ
เอาให้หอม นี่
จบ
เสร็จแล้วทุกคน
ได้ กินได้
อ่ะ
ง่ายๆ บ้า
ทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ